ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะพี่กับผมนะดัตโบนั่นเองนะผมนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Minecraft นั่นเองนะผมนะวันนี้เราก็เปลี่ยนเกมกันบ้างนะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้มาทำธรรมดาเลยเห็นทุกคนเห็นอย่างนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าผมมาทำอะไรนะผมนะ ทุกคนนั้นรู้จัก Dream กันไหมครับ ใช่ครับ Dream ที่เล่น Minecraft เก่งๆครับที่แบบ เป็น speedrunner โดน5 hunter ไล่จับอ่ะนั่นแหละนะผมนะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำแบบเขากันนั่นเองนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาทำได้ไงแบบเนี่ยเอาเรือมาแล้วก็ต่อแบบ craft กลางอากาศแล้วก็ยึบ ลง ซึ่งไอ้แบบ craft กลางอากาศนั้นก็นะไม่ไหวอะไม่ไหวนะผมไอ้ craft กลางอากาศนี่ผมทำไม่ได้นะผมนะ ก็คือแบบเห็นแล้ว คือแบบผมก็เราไปซ้อมๆดูแล้วอะนะกว่าจะได้มาอัดจริงนี่คือแบบ นะ ก็ตอนนี้แหละไปซ้อมแบบ ซ้อมมานะ แต่แบบ ผมแบบซ้อมแค่ craft กลางอากาศนะ ยังไม่ได้ซ้อมแบบไอ้นั่นเลยนะ ยังไม่ได้ซ้อมไอ้เรือแล้วก็วางแล้วก็ไอ้นั่นเลยนะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวโอ้ยเมฆ เมฆเดี๋ยวเราเอาไม้มันเก็บก่อนดีกว่า โอเค มาเราปรับ game mode เป็น survival เลยละกันนะ โอเค นี่แหละทุกคน โอ้โห จริงๆนี่ Dream ก็ทำสูงกว่านี้ป่ะเนี่ยนะ แต่แค่นี้ผมก็ไอ้นั่นจะตายแล้วนะ แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ครั้งเดียวกูได้เลยเหรอ เฮ้ย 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 ครั้งเดียวกูทำได้ มันไม่ธรรมดา โอ้โห ผมนี่เก่งจริงๆเลยว่ะ ปิดคลิป